คลิปนี้ทำมาให้คนที่อายุประมาณ 37 ปีที่อยากจะทำเลสิก แล้วก็ศึกษามาแล้วว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องทำเผื่อสายตายาวด้วย เพราะว่าพอเราอายุ 40 เนี่ยก็จะมีสายตายาวแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะทำเผื่อที่เรียกว่า Monovision หรือ Full Correction ดี คลิปนี้หมอมาบอกค่ะว่าทำ Full Correction จะต้องได้อะไร และทำ Monovision เราจะได้อะไรค่ะ ในคนที่อายุ 37 ปีขึ้นไปอะค่ะ บางครั้งเวลามาทำเลสิกหรือ RelexSMILE เนี่ยหมอมีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้ทราบว่า ในอีกไม่นานเนี่ยคือตอนที่เราอายุ 40 ปีเราจะมีสายตายาวตามอายุเกิดขึ้นมา บวกกับค่าต้นทุนของเรา เช่นถ้าเรามีสายตาสั้นอยู่นะคะ พอตอนอายุ 40 ก็จะมียาวตามอายุมาด้วย หรือถ้าเป็นมีทั้งสั้นทั้งเอียง พอ 40 ก็จะแถมยาวตามอายุมาด้วย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ สายตายาวตามอายุเกิดจากกล้ามเนื้อรอบตานะคะ มันมีความไม่ยืดหยุ่นดีเท่าเดิมนัก เลนส์ตาแข็งขึ้นนะคะทำให้ความสามารถในการเพ่งหายไปเลยหรือน้อยลงไปทีละนิดทีละนิด และหัวใจอันนึงนะคะ สายตายาวตามอายุมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีทางแก้คือเราต้องใช้แว่น แต่ทีนี้แล้วถ้าเรามาทำเลสิกล่ะ เราจะทำยังไงดี ในเมื่อเลสิกทำให้เราพึ่งแว่นน้อย แล้วเรายังต้องใช้แว่นอยู่อีกเหรอ ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่ชอบ monovision เราคงต้องใช้แว่นอยู่นะคะ monovision คืออะไร monovision คือสมมุติว่าถ้าเรามีค่าสายตาอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราเจียระไนอ่ะเราจะไม่เจียระไน 100% เราจะเจียระไนลดลงนะคะ เท่าที่เราลองเขาแล้วได้นะคะ การที่เราเจียระไน 100% เราเรียกวิธีนี้ว่า full correction นะคะ คือแก้ 100% ทำหมดเลย สิ่งที่เราจะได้รับในการทำ full correction ก็คือว่าถ้าเราแก้เต็ม 100% วันรุ่งขึ้นเราอาจจะต้องมีแว่นค่ะ เราอาจจะต้องมีแว่นอ่านหนังสือเกิดขึ้นนะคะ คือแว่นสายตายาวแบบนี้นะ เดี๋ยวเอาให้ดู สมมติถ้าเราทำ full correction คือไกลชัด เราก็จะต้องเตรียมแว่นสายตายาว ซึ่งเป็นแว่นค่าสายตาบวกมานะ และก็จะต้องใช้อ่านเวลามองใกล้ เพราะว่าเราจะมองใกล้ไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้กรณีที่เราทำ full correction คือแก้ 100% ทั้งสองตา วันรุ่งขึ้นต้องเตรียมแว่นสายตายาวไว้นะคะ อันนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราถามตัวเองค่ะว่าเรามองเห็นภาพตัวเอง ทำเลสิก full correction แล้วเรามองเห็นตัวเองที่ยังใช้แว่นอยู่ ตามเปอร์เซ็นต์ของการใช้งานใกล้ของเราในแต่ละวันหรือไม่ ถ้าเรายอมรับได้การทำ full correction ก็โอเคนะคะ นี้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ monovision monovision ก็คือยิงไม่เต็ม 100% ค่ะ ข้างหนึ่งอ่ะก็จะเหลือสายตาสั้นไว้ให้ตัดกับสายตายาวที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง จะเห็นว่าเราต้องมีการทดสอบว่าคนคนนี้จะรับภาวะ monovision ได้หรือเปล่า ถ้ารับได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการพึ่งพาแว่นใกล้นั้นจะน้อยกว่าการทำ full correction แต่มันก็มีอุปสรรคเล็กๆค่ะ เพราะว่าเราทำให้สายตาสั้นข้างหนึ่งอยู่ และสายตาสั้นเนี่ยก็จะมาแสดงออกตอนมืด เราอาจจะต้องมีแว่นนะ เป็นแว่นสายตาสั้นเนี่ยเอาไว้ช่วยขับรถตอนกลางคืน หรือในบางคนถ้าเป็นคนที่ใช้งานอ่านใกล้มากๆ ก็อาจจะมีแว่นสายตายาวช่วยเหลือในการอ่านได้ ทั้ง Full Correction และ Monovision ยังต้องพึ่งแว่นอยู่ ไม่ได้ปลอดแว่น 100% นะคะพวกเรานะ เพียงแต่ว่า Monovision น่ะจะใช้แว่นน้อยลงขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการระยะไหน แล้วคุณจะถูกเราจับทำ Monovision เลยไหม จะถูกเราจับทำสายตาเหลือเลยไหม ไม่ค่ะ ทุกอย่างต้องมีการลอง และถ้าลองได้หรือไม่ได้เนี่ย เรายังให้กลับไปลองที่บ้านต่อได้ ต้องมั่นใจก่อน และต้องรู้รายละเอียดเหล่านี้ก่อนนะคะ ถึงจะพิจารณาว่าเราจะเลือก Monovision หรือ Full Correction เรื่องของสายตายาวตามอายุเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากค่ะ แต่ถ้าเราไม่อยากใส่แว่นก็ไม่ยาก มันก็มีวิธี อ้อมๆนะคะที่ทำให้เราพึ่งแว่นน้อยได้ แต่จะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะปลอดแว่น 100% ได้ เราต้องถามตัวเราค่ะ ว่าเรายอมรับได้แค่ไหน และเมื่อลองแล้วชอบสิ่งใด เราก็ไปทางทิศทางนั้น ที่หมอจะบอกคือเราต้องเข้าใจมันอย่างถูกต้อง ว่าเราต้องเตรียมตัวอย่างไร ถ้าเราเลือก Full Correction และเราต้องเตรียมตัวและเตรียมพฤติกรรมอย่างไร ถ้าเราเลือก Monovision นั่นเองนะคะ